โยยหมูครับพี่น้องมื้อนี้ อันนี้มีทั้งหูทั้งเนื้อแก้มนะครับเนื้อแก้มจะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆเนื้อสามชั้นเลยครับ เจียมๆเลยเดี๋ยวเข้ามาส้มแยกอะไรแยกชิ้นส่วนกัน เห็ดหมูไตน้ำครับมื้อนี้ ชิ้นส่วนต่างๆที่เราเลือกใส่มื้อนี้ครับก็มีหูมีสามชั้นมีเนื้อหัวตับหน่อยนึง มีลิ้นครับ แล้วก็มีเขาเรียกยังไงขาคอขากีบ่ตีนหมูอ่ะ มีกระเพาะแล้วมีไส้อ่อนครับ นี่ละหลายๆส่วนเลย โฮมๆกัน ตำเคียงครับบัดนี้พี่น้อง เคียงเขาก็มี ตะไคร้พริกไทย กระเทียมพริกแห้งครับ ใส่ลงไปเลยกะกะเอาเลยครับปริมาณ หน่อยปริมาณหลาย ก็กะเอาเลยตามชอบเลยชอบจัดไม่จัด โอ้เต็มโคกต่ำลงบ่บ่แล้ว นี่ครับเครื่องเขาหนักๆเลย โอ้หมูหลายนะครับพุทธะ เต็มถาด เอาครับแหลกแล้วครับประมาณนี้ครับ ได้การแล้ว หอมห่วยๆเลยเหรอเครื่อง โขกคอหยาบๆครับ หลังจากเขาเตรียมเครื่องเตรียมอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ละชิ้นส่วนหมูเฮาหลากหลายส่วนเลยใส่ไปน้ำกันเลยครับ เต็มหม้อเนี่ยครับมาซะเต็มถาดเลยมือนี้ ฟืบฟืบฟืบ พอกันย่ำคำจังหน่อยครับมือนี้ มือนี้ทายย่ำขึ้นครับอาจสิบ่ค่อยเห็นวิว แต่เห็นความแซ่บแน่นอน นี่ครับใส่ลงไปเลยเต็มหม้ออันเนี้ยครับ จัดหนักจัดเต็ม สุดยอด เอาครับใส่เครื่องที่เราตำไว้นะครับเนาะ หอมเลยครับ หนักเครื่องแน่หน่อยครับมือนี้หมูหลาย ผงนัวครับ
ผงพิเศษ
อืมใส่หลายเสียบหลายขึ้นมาวุ้นขาวจากภาคห่อสิบบาทไปแล้วเครื่องห่อ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยครับ นี่ครับหนึ่งทัพพี น้ำปลาครับ นี่หนึ่งทัพพี ยังไม่ต้องเยอะ พ่อยังเติม ซีอิ๊วดำครับใส่แป้งสีครับจังหน่อยเครื่องทัพพี หอมหอมตัวละซีอิ๊วใส่น้ำล้างครกลงไปน้ำจังหน่อย พอคลุกคลิกคลุกคลิก สีโคเล่โคเล่เข้ากันได้ไหมครับ จังหวะโคเล่นี่ ใส่เวลาแน่หน่อยครับ โคเล่เป็นหาที่สิบนาทีไปแล้วครับเด้อมันเข้าเนื้อมันเข้ากันทุกส่วนทุกสัตว์ เนื่องจากมันเป็นสิ่นโคโลเคเลีนะครับว่าบ่อยซับมาในตอนใหญ่ๆเลยเต็มปากเต็มคำครับเพราะว่าเรา สิได้ตุนโดนครับ เพื่อมันหดแน่ ก็เลยต้องเฮ็ดชิ้นใหญ่แน่จักหน่อย นี่ครับคนเป็นหานาทีสิบนาทีครับให้เคียงกระจาย เครื่องเฮาที่ต่างมักอะครับ คนเข้ากันเลย ใส่ใบตะไคร้ครับลงไปดับข้าว
ลูกโดด
ใส่ลูกโดดครับนี่ ใส่เครื่องบักพริกแห้งทั้งพริกสดเลยครับ อันนี้พริกไทยครับพริกไทยอ่อน ใส่ลงไปครับ เยอะๆเลย นี่ครับ
เอ้ย
ในการเอาไป ค้างเลยป่ะนี่ เตาคาดซิกขนาดครับพี่น้องเมื่อนี้โอ้ ก่อนเสาครับ
เอ้ย
สามก่อนเสา อ๋อ ขวมก็ไม่ได้กินซะเนี่ย อ๋อนี่ครับข้างนี่เหมือนครับใต้น้ำครับ นี่ครับหมูใต้น้ำครับ ข้างล่างเข้าบ่ได้ใส่น้ำกับบ่ต้องยามันใหม่ครับ เดี๋ยวความร้อนจากไฟขึ้นมาใส่น้ำน้ำนี่ก็สิร้อน พอร้อนแล้วมันก็สิเกิดไอน้ำไอน้ำก็สิขึ้นมากระทบกับน้ำกับหม้อหน่วยใบข้างเทิงนี่นี่สิมองนี่ก็เป็นน้ำเย็นเนาะ พอร้อนมากระทบเย็นครับ มันจะเกิดการควบแน่นอยู่ข้างในละอุบุบบับบุบบับเลยแหละ ถึงเราบ่ใส่น้ำแต่ว่าน้ำจากตัวนี้ก็สิหยดลงไป ไอน้ำก็สิปั่นอยู่ข้างในครับมันก็สิเฮ็ดให้หม้อหน่วยล่างนี่บ่ไหม้ถึงเราบ่ใส่น้ำก็อย่า ครับแต่ว่าพอหม้อเราร้อนแล้วเราต้องเปลี่ยนออกครับ เราต้องเปลี่ยนน้ำเป็นให้มันเป็นน้ำเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าถ้าทั้งเทิงร้อนทั้งใต้ร้อนนี่ หม้อหน่วยใต้สิไหม้ ร้อนเจอร้อนนี่ไหม้คันร้อนเจอเย็นจะเกิดการควบแน่นบ่ไหม้ เป็นหม้อแรงดันแบบคลาสสิกครับแต่ว่าวิธีการนี้มีข้อแม้ว่า หม้อห้ามฟิวครับ คันฟิวเนี่ยก็คือไอ้น้ำที่มันเป็นแรงดันเนี่ยมันสิออกเบิด พอมันออกเบิด มันก็สิแห้งสิแห้งมันก็สิไหม้ครับเราต้องอัดไว้ครับเอาทิชชู่ อัดกันฟิวไว้เนาะครับเนาะ แอมข้างแอมข้าง บ่ให้มันมีไอเล็ดลอดออกมาบ่ซั้นไหม้ นี่ครับ
ลากสายยาง
จังหวะนี้ก็กำลังงมๆเศร้าๆอยู่ครับ <laughs> เมนูรอบเดือกครับกินยากแน่หน่อยครับ มาเฮ็ดอยู่บ้านสวนเนาะครับเนาะอัตคัดจักหน่อยบ่มีเตาแก๊ส ก็เลยตรงนี้นะครับสามก้อนเสาอย่าว่าแต่เตาแก๊สครับเตาซื่อๆก็บ่มีเตาเอียงก็เขาเจ้าเอิ้นเตา มหาเศรษฐีก็บ่มีครับ เอาครับหม้อน้อยเทิงเฮาฮ้อนแล้วครับเราต้องเปลี่ยนน้ำเนาะครับเนาะ ยกออกมันจะได้เที่ยวหยัดกระดูดกระดาษทิชชู่ดูหดเดี๋ยวให้ตักออกเลย ขันบ่เปลี่ยนใหม่ครับฮ้อนเจอฮ้อน ไอฮ้อนเจอ ไอฮ้อนนี่ เจอน้ำฮ้อนนี่ มันสิบ่ควบแน่น ใส่เป็นน้ำเย็นลงไปเลย นี่หอน้ำแข็ง นี่ครับประมาณละสามสี่น้ำครับ นั่งค่ะเย็นเย็น
นี่
ครับควรหอมๆครับน้ำสองหอนแล้วครับ ตักออกอีก ใส่น้ำแข็งคือเรา
นี่
เย็นๆไปเลย รอครับรอ
พระเอกมิวสิกเข้า
เชื่อควรหอมๆครับไว้มันไดไอ น้ำสามครับ ห่อนแล้วครับพี่น้องน้ำสามสามน้ำโอ้สะโพกขาอ่อนเละๆเร่งๆได้แถมหลายน้ำแล้วครับนี่ครับ ขนาดใส่น้ำเย็นยังห่อนไว้อยู่ แต่มันไตเดือดดีครับ
โอ้หอม
เออ น้ำสีครับ นี่ครับเบื้องหลังที่เฮ็ดให้หม้อมันห่อนไว้ครับ
เขาต้องกระตุ้นมัน
<laughs>
บ่กระตุ้นมันจะไม่ได้กินมัน
เบื้องหลังครับเบื้องหลังเบื้องไฟโลดโอ้ยบ่ห่อนไว้จะไปใส่นะครับเนาะ เปลี่ยนน้ำเอาเปลี่ยนน้ำเอาครับห่อนอีกแล้ว
ไง น้ำซีกับมาแล้วมั้ย
น้ำซีแล้วครับ ห่อนอีกแล้วครับเปลี่ยนนี้ครับน้ำสีครับ ควรครับ
ผู้ให้ควรนี้ผู้ดีควรใส่พี่น้องเบิ้งคนนะไอ้
คนนี้ผู้ดีควรใส่ เนาะ บังชุดไทยใส่อะไรไปเลย จัดไป เอา
เก๋ว
รอครับรอ นี่ครับ
ของแท้
คนดังครับมือวี่ครับ
ฟังเสียงวี่รถ
<laughs> เอาครับพี่น้อง น้ำที่หากับห้อนแล้วครับ ปรุงเลยครับบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งข้างในเป็นไง
ดู
โอ
เอ้ย
้ กดรัวๆครับสุดยอดเลย คักอีหลีครับอ้ออ้ออ้อเลยครับย่างหอมอ่ะกินตอนนี้
ให้ได้กินน้ำเด้เนาะคือจังฮะ
ได้แตกเลย ในการในการครับ นี่ครับขนาดเข้าบริใส่น้ำนะครับน้ำยังไหลเลยข้างล่าง ที่การนี่ผ่านเลยครับ อันนี้ ใส่เพิ่มความนัวหน่อยครับ
สมุนไพรไทยครับ
สมุนไพรสมุนไพร แบบแห้งนะครับ กินจักหน่อย
โอ้ฟังเสียงครับเอ้ยปวดบัวอยู่
ตามด้วยใบมะกรูด ซอยครับ ใบกะเพราครับใส่ลงไปเป็นสวนเลย
นี่
ปูนะครับ ย่างไร โหดๆกันเลย เอา ทิ้งไว้จัก สองนาทีครับ เอ้ยถือใบกะเพราถือใบมะกรูดออกไปถือสมุนไพรออกไปยังหอมไปไงเลยบาดนี้ ในการครับ สุดจัดอีหลี มาครับพี่น้องสดๆร้อนๆ
เอ้ย จังหวะนี้
เต็มหม้อ เต็มถาด
เออสมุนไพรอันเนี้ย
ยอดครับหนักเครื่องเลย เครื่องเนียน
เอ้ย
เต็มเต็มเต็ม ครับอีหลีครับ สุดจัดเลย หอมสร้อยครับ เอ้ยครับมาบาดนี้ครับเสียบๆเหมือนกันครับพี่น้องเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ลุยลุยลุย
เอ้ย
นี่ใส่กับ แจ่วบักนาว
นี่
พริกป่นครับ ที่เด็ด นี่ครับพี่น้อง จักส่วนใดไปส่วนใดเนี่ยครับตอนนี้ เบิ่งบออกแล้วมันหดแน่แล้วอันนี้ใส่กับลูกโดดเขาความ โอ้ยได้แตก เออหูกระเพาะนาซีแมน อืม เข้มข้น หอมกลิ่นสมุนไพรครับ รายการเนี่ย ต่อเนี่ยครับเจียวมาก มีส่วนใดแน่นอนเนาะ อืมหน้ากาก ปุ่มๆครับ
สดสด
อื้อหือ
เอา
เจอบักลูกโดดเข้าไปป้อม
ยอดพี่น้องแซ่บคัก
เสียบครับ
เปื่อยดีนะ
อืม ลองแล้วหาน้ำหมดเนอะหาน้ำใส่เวลา เป็นชั่วโมงครับชั่วโมงกว่า สุดยอดเลย หอมเครื่องเทศหอมสมุนไพร นัว
อืมลิ้นลิ้น
เอออันนี้ของดี
อืม
เปื่อยปะ
เปื่อยโอ้ยำกึดกึดแล้วลิ้น
เออในการครับ ไม้ส่วน แต่บ่ถึงเลย ลองสามสั่นครับ มันเน้นๆยิงดังยิงดังเลย
ท่านผู้ชมกับเฝ้าทาเนาะโอ้ย
เปื่อยดีครับ เดี๋ยวลิ้นไหม
เหลือ
เดี๋ยวลองลิ้นบ้าง ลิ้นกับยังบุเนี่ย นะมาน้ำกันเลย
แซ่บหมด
อย่าเบิด
คันอยู่ในหม้อนี่
ลูกโดดโดดอีดีครับมือนี่บักพริกกะเหรี่ยงอย่างดีคนสั้น
ไฟออกปากพี่น้อง ไม่อยากพากณตอนนี้
หยุดบ่ได้บอกเลย
มันสิขาดตอน
อืม เดี๋ยวเขาบ่เห็นใส่ป่ะ
ใส่มันหด
มันหดมันหด
ขนาดใส่บักไลนี่
มันหดเดี๋ยวตอนสมัยแล้ว ใส่ครับกระเพาะ อืม ใส่เปื่อยดีครับ จัดเลย อืมมักแท้ๆนี่มันๆเนี่ย เด็ดแห้งอันนี้มันยังไงเนี่ยของดีจัง เข้าใจครับ นี่เป็นต้องหอน
ตาแตกพี่น้อง
ทั้งเผ็ดทั้งหอนครับทั้งว่านี้
แซ่บแซ่บ
สุดจัด เหงื่อวานเลย
อืม
นี่ครับ ตีนหมูครับ คากิครับ เจอหาน้ำเข้าไปเว้งเลย
อืม
โอ้ย คัก
มัดเท่านั้น
เฮ้ย ร่อนเลย ได้การได้การ สุดยอด
สมกับที่เราควายพี่น้อง
<laughs>
หิวมันใส่สิขาดเนาะ
เฮ็ดแต่ จักโมงอะหกโมงครึ่ง
อืม
เดี๋ยวนี้สามทุ่มครึ่งครับ ใส่เวลาครับเมนูนี้
แซ่บ
ทั้งเตรียมเครื่องเตรียมหยังครับ เต็มถาดโอโย คลิปนี้ก็เด็ดๆแซ่บๆอีกคลิปนึงครับผมพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้บ่าวบอยด้วยครับเด้อ เดี๋ยวจะได้มาซอยถี่สู่เบิงเรื่อยๆครับคลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนเข้ามาพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ